หลายเจ็บเจอนะพ่อแม่พี่น้อง
หักกะดีตะเมาไข่อึ้งพี่น้อง เมาเมื่อวานนี้
<laughs> แพ้ไข่อึ่ง
เซอน้ำเกลือ
นี่คอยเอ็ดนะ เสื้อสองอันเย็บ
แบบนี้นะ ยอดผักสะไล
เฮ็ดเพาะ เอากับคนคนหา
แมงตาโอดพอ กินปกแซ่บ ทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมดคุณสุคนเนาะสบายดีตอนสายๆเด้อพ่อพี่น้องสายๆมื้อนี้กะแม่น้องจะดีก็ออกมาอัน ให้ออกมาเดินพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยออกมาให้ออกมาเดินพี่นะออกมาโซนพี่นะ ออกมามื้อนี้เนี่ยออกมาปลูกมันต้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ อากาศมันกะเอาๆแน่พ่อพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ฝนตกนะฝนตกลิ้นเลยเมื่อวานนี้นะแล้วก็บิได้มาเมื่อวานนี้พ่อพี่น้องเอ้ยได้มามื้อนี้มาแล้วกะแม่น้องจะดีถ้าละไปถ้าละเฮา อันปุมันต้นได้พ่อพี่น้องเอ้ยทีเลยน้องจะดีขั้นก็กอดแกดกอดแกดนะลูก สบายดีปะลุงก็
สวัสดีปะลุง
น้องจะดีเพิ่นก็มาแล้วกะทั้งพ่อจะดีนะมานะมาปลูกมันต้นแต่ละเฮาปลูกพ่อพี่น้องเอ้ย หาเฮ็ดก้อนเอาเฮ็ดก้อนเฮ็ดตับไก่น้อย แม่น้องจะได้เห็นเฮ็ดตับไก่น้อยนะ พอดีกินพอดีอันงามนะพ่อพี่น้องมันกำลังเป็นกระจูมอยู่เดี๋ยว ไปเก็บก่อนเนาะพี่น้องก่อนค่อยไปกะก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามและรับชมเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจให้แม่น้องจะดีตลอดมาเนาะแม่น้องจะดีกะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้เลือกเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องจะดีเอ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องงามพ่อแม่พี่น้อง
จุกแม่งเลยแม่
มันทะละบานนะแต่แม่นเท่านี้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะหลายนึงนะ เบิ่งมดกัดได้อลูกเด้อ
แม่งสุขุม
ตำได้เอามีดมาพร้อมพ่อพี่น้อยมีดไปอยู่ตะเถงพุ่นนะ
มาแล้วมาแล้ว
กังเว้นเลยพี่น้อยกินง่ายเลยนะ
ไม่จะนี่
ฮะ หลายถ้าว่าจะดีโอ้ หลายเนาะโอ้โอ้โอ้ไปละไปละนี่นี่จันดีนี่
ค่อยมัน
<laughs> หมานเนาะ งามเลยนะ บ้าพ่อแม่หือก็ลูกระวังเย็บเด้อโอ้ เจ้าอ้อเมิดบ่เนาะอ้อเมิดบ่
ค่อยมา เห็นแล้วบอกคนมัน
เห็ดตาบกะอาจจะออกแล้วเนาะพ่อพี่น้องแบบนี้นะเห็ดนี้ออกแล้วเนาะ
เห็ดไก่น้อย
เห็ดไก่น้อยแซ่บได้บกมกกะแซ่บนะเห็ดแบบนี้นะ
เห็ดตาบไก่น้อย เอาเม็ดแล้ววันนี้ เห็นแล้วมองเลย คนหมานนะ พ่อไปหาคนนะ ทำไม พ่อไปหาอีกคนนึง
โดย
เจ้าหา คอยหาอันนี้ก่อน มันคิดไปน้อยก่อนนี่แม่
ผู้ ผลก็มีนะผู้อีกพ่อพี่น้องเอ้ย คือเห็ดตาบอันไก่น้อยนะมันออกหลายนะพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ย มันเฮ็ด
พ่อลูก
บ้า
นะบ้าว <laughs> จะดีห้องซะนะบ้าว
มันเฮ็ด ดูพี่ นี่ เห็นหรือเปล่า เฮ็ดไก่น้อย ลายได้พี่ได้
น้องจะดีเพิ่นได้กระต้าไหมแล้วเนาะกระต้าเบะเพิ่นนะ เอาเป็นอยู่บ่ลูก เอาเป็นอยู่ น้องจะดีเพิ่นอายุพระนะ เพิ่นแม่น้องจะดีกะเอาตามนี้ก่อนพี่น้องเฮาพระนั้นเนาะพระนั้นก็หลายเติบ
คอยบอกอะไร แม่
แกงเสื้อยอดผักสไลด์นะคักคัก
แม่ แม่
ตื่นแล้วลูก
มึงพี่
อยู่ฟ้านั้นแล้วลูก
เดี๋ยวไป มูเอาวีเม็ดแม่
หลายเจ็บจือนะพ่อแม่พี่น้องเอายังมีเมดอยู่ได้ ตัวนาแม่น้องจะดีเพิ่นกะ จิมจีมอยู่ เฮ็ดตาบก็เอาแบบนี้แค่แน่นอนพ่อพี่น้องเอานั่นเมดนี่นะ ส่งละ คักนะ นี่เป็นเฮ็ดตาบไปหน่อยจิมจีมอยู่โลด ตาบไก่น้อยกะได้หลายเติบนะพ่อแม่พี่น้อง เอาวันนี้กะสิได้มาปุมันก้อนพ่อพี่น้องเอ้ย ส่วนพ่อจะดีเพิ่นกะเฮืออันนั้นพ่อพี่น้อง ขุด <laughs> ขุม ขุดขุมนะ ขุมปุมันต้น ปีนี้นะบิได้ไถนะ ปีนี้บิได้ไถบิได้ยกลงนะ
มันอ่อนอยู่ ได้อยู่
อ่อนเนาะ
สบายดี หักกะดีตะเมาไข่อึ่งพี่น้อง
<laughs> เพราะจันดีกินไข่อึ่งเมื่อวานนี้เมา
เมาเมื่อวานนี้
<laughs> แพ้ไข่อึ่ง
เซอร์น้ำเกลือ ไปแพ้น้ำเกลืออีบัดนี้ แพ้สโลมอี
แพ้น้ำเกลือ <laughs> น้ำเกลือเข้มกับวิทืออีพอจันดี
ไอ
พอดีๆแล้วกะสิได้มาปุมัน
มาลุยเวะต่อเลย
ไม่ได้พักผ่อนได้พ่อพี่น้องเอ้ย เวะยังข้าหน้าข้าหลังอยู่ คอยกะสิได้ห่อนมันก่อน มาปุน้องจันดีแน่น้องจันดีเอ้ยจะเป็นผู้ปุบ่ ฮะ น้องจันดีเพิ่นทายอยู่ห่มพุ่นนะ มันแดดพอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะเมื่อวานนี้ผัดฝนตก คอยกะบิได้ฮ้อนซ้ำแสดงว่าอีแม่เพิ่นฮ้อนพี่น้อย ทางเบาทอดกับคุณแม่เพิ่นมาซอย มาทอนเพิ่นกะคุดทางพ่อจะดีกะคุดคอยกะสิได้เอาไปปุนะว่าอยู่ฮ้อนซอยอีแม่ผัดมีดดงเดียวนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอีแม่เพิ่นก็ลืมผา เพิ่นไม่ได้ถือผามา ปุปีนี้นะไม่ได้แซ่น้ำยาได้พ่อพี่น้อง ปุตามเป็นตามเกิด <laughs> ปุธรรมชาติ มีอ้อ
ปลาปากปลายัง แล้วเป็นลงลายมัน
ดินซุ้มอยู่เนาะ
อืม
ดินห้าวเพิ่นบ่ดินซุ้มนะฝนตกเมื่อวานจ้ะ วันซืนนี้ก็ตก จักแล้วมันละ <laughs> แดดเลยเจอ วอวีช้างแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวกินเฮ็ดละ
มันแดดเลยจะไปได้เอ็ดหน้าแล้วปีนี้ ปลูกแบบนี้เลยนะพ่อพี่น้องปลูกเสื้อสองคลอ แล้วก็เอา ดินนี่ซะแล้วก็ถมเย็บนะ น้องจะดีเพิ่นก็ได้ย้อนนะเพิ่นอันเอาลำมันต้นเสื้อกระต้าให้แม่ไปปูอันนี้นะ
เฮ้ยพอได้
ให้พอบ่
เอามาเลย
นั่นเพิ่นคอยแล้วบัดนี้
นี่พี่ดง
อ่ะ
อย่าทิมใช่ไหม ไปเอ็ดไปนี่ เอ็ดนี่สิ ยังได้แหละ
ไว้ไว้น้องจะดี
นี่คอยเอ็ดนะ
พอแล้วมันล้นแล้วน้ำมันเฮฮัน
มันบ่เฮดอก
พอยามันเฮลูก
มันบ่เฮ
มันบ่เฮ
นะคอยก่อแล้ว
ส่งสีเหลืองเพื่อก็ซื้อเพื่อก็
อีป้า โอ้ย
ป้า <laughs> อีป้าซื้อเฮ้อ <laughs> ป้าซื้อเฮ้อ
มาปะ เสื้อสองอัน เย็บ
แตงแตงพอจะดี <laughs> เถงแล้วตอนนี้นะ สายแล้วนะพ่อพี่น้องปูไปหลายเติบแล้วนะ แต่พี่ไปผู้ ทางนี้ยังอยู่นะ ว่าค่อยปูผู้เดียว พอจะดีเพื่อนหากะ มันยังเดินน้อยๆเองนะพอจะดีเพื่อนปู น้องจะดีเพื่อนเยอะเข้าละ สายแล้วนะ เฮาสิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนตอนแรกจังลงมาต่อไม้อีพอพี่น้อย บรรยากาศมื้อนี้กะ ไข่แน่ได้พอพี่น้องมันมีเอาไปเลยเนาะ มันแดดกะมีลมเนี่ยนะมันสิเย็นๆแน่พอเอ็ดอยู่มื้อนี้นะ เดี๋ยวหาเฮ็ดกินอยู่เฮ็ดกินก่อนเฮ็ดตับไปน้อยละพี่น้องเอ้ย คือแม่น้องจะดีเอาเฮ็ดตับไปน้อยมื้อเช้านี่นะ กับต้มปลาแน่ต้มปลานิ่นเอามาแตะบ้าน
มานี่
ทางน้องจะดีกะเอาอีแม่กับปั้น <laughs> อันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่
ลูกผู้เฒ่ากินมุ้งก็แล้ว
กินมะม่วงคือยามนี้นะมีมะม่วงนะ
นี่มี วงน้อยเด้อ
<laughs> มะม่วงน้อยคนน้อยกินบ่มะม่วงน้อยนะแซ่บบ่
ใช่
มุ้งรอดแหละ
ทางน้องจะดีกับปลาทอดเพิ่นไปเก็บมะม่วงแล้วก็มา วิทยามมันไม่ได้กินได้เพราะพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่ามิดยามมันแล้วเนาะ เดือนนั้นบ่เดือนเจ็ดว่าวิทยามมัน
ชิงเลย
ทางพอจะดีเพิ่นดังไฟอยู่ตารางพุ่นนะ บรรยากาศเย็นขนาดเลยพี่น้องเอ้ยอยู่เถียงไห้เถียงหน้ามื้อนี้นะ ส่วนคอยกาสิได้อัน ตัดตีนเฮ็ดตับกี่น้อยก่อน เอามื้อเช้านี่ละนี่นะ อุ้ยหมดทั้งหมด เด็ดตีน เด็ดตีนเฮ็ด
รีบเข้าเลยแม่
น่ะมันเลือกขอกินนมได้ละหมู
กินทำไมมะม่วงน่ะ เขามะม่วงน้อยได้เขาได้
เรามองหน่อย
ฮะอ่ะ
ค่อยเลยจ้ะ
เอาพอกินน้ำนะลูกหมูนะ
เด็ดตีนกันแล้วแล้วนะพี่น้องเด็ดตีนเฮ็ดแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวแม่น้องจะดีสิได้เอามาล้างวันนี้นะ ล้างก็เอาเสื้อกือนะเพื่อขี้ดินมันคุออกพี่น้องเอาอย่ามันหัด มันมีเข้มนะพี่น้องแม่น้องจะได้ล้างจากสามน้ำนะ น้ำกะ น้ำผายพี่น้องมันเป็นสีแบบนี้นะฝนตกไหม แกงเสื้อเฮ็ดอัน นี้พร้อมนะพี่น้อง เฮ็ดเข็ม แกงเสื้อเฮ็ดนี่พร้อมนะ
จุดมันจะเก็บแอค เอาหน่อยเนาะ จุ๊บหน่อย จุ๊บเนาะ เก็บแอกก่อนหน่อย
ทุบเลย
จุ๊บดีนี่ มานอนนี่
ได้เต็มถ้วยพี่น้องเอ้ย ปนเดียวกับเห็ดตับไปหน่อย
สบายที่ ลงกลาง
ตำแจ่วก่อนมานี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แจ่วกะมาคิดดิบน้อยเดียวนึงนะส่วนหลายไม่มากินห้าวเนาะตำมากินห้าวซื่อ คิดดิบก็มีสิห้าม น้อยนะ
นี่ ให้ยก
ตำเละนะเละกะ
นี่
ทำนี้ละพี่น้องเอ้ย
แม่
มาคิดอันนี้มาคิดห้าวมันตำเนี้ย เสือหลายยันเพชรนะ ยังอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นกับสามมาขอ เป็นกินกับสามมาเงี้ยวนะแม่น้องจะดีออกมาขอแล้ว เดี๋ยวปรุงเครื่องเสือกับเป็นโน่ก้อนจังลงกัน แกงนะลงค้างอยู่ตารางพุ่นละพี่น้องเอ้ยต่อไฟอยู่ถึงเพลงทะละมี่นะ เสื้อเกือแล้วก็เสื้อน้ำปลาแดะ ซื้อน้ำก่อน แกงเสื้อ ยอดผักสไลด์หรือยอดผักบุละละพี่น้องเอ้ย แต่แม่น้องเจบีเอาเสื้อพร้อมได้มันโพดพุ่นละเฮ็ดชุกพุ่นจากอัน พึกผักลงเสื้อ ไผ่กับบิยลุกปะเลอ ฝนตกห่ำเมื่อวานนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุณยังสุมอยู่ ลมพัดก้นหม้อแล้วบัดนี้ น้ำเห็ดออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำกระสีหลายๆเนี่ยเนาะน้ำเห็ด พดถึงเติบแล้วนะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเอายอดผักบะละลงเสิร์ฟแบบนี้นะ ยอดผักสไลด์ มาพอจะดี ปง <laughs> ถ้าซิมอีนะ
ให้ชิมจ้ำ
ซิมบ่
กล้าชิมอยู่บ่
ถ้าซิม <laughs> พอจะดีลาบนะบ่กินยี่บ่สาแกงเห็ดนี่
กินบ่เหยาะไม่จะได้
<laughs> พอจะดีเพิ่นเมาอึ่งเมื่อวานนี่ <laughs> แกงเห็ดกับเยอะอีว่าเด้อกินข้าวละล้าซื้อแล้วพอจะดี
เอาไข่มัน
เมาไข่อึ่ง
ไข่อึ่ง
<laughs> ไข่อึ่งก็กินมีหลายดอกพ่อพี่น้องเอ้ยพอจะดีเนี่ยกินครึ่งนึงเมื่อวานนี้เมาซ้ำ แมงตาโอดพ่อพี่น้องเอ้ย นางมัน นางอ่อนๆมันนะ จ้ามกินแซ่บนะป่นก็แซ่บ เดี๋ยวกินข้าวพุ่นละพี่น้องเอ้ยจัง ขางจังจ้ามกิน ตอนนี้หิวข้าวแห้งละ ตักก่อน มันไม่ได้แดงเลยเนาะแดงมาคิดซิไม่ได้เพชร <laughs> เจ้าแม่น้องจะดีอยากกินข้าวเหรอแดง
หวำผิดล่ะ
<laughs> ยันพอจะดียัดวำ แดงกระซื้อบิได้เพชร
ล้างมันละบะนี่
มันแน่จังนะ
ล้างก็สิบมึง
เดี๋ยวพอจะได้จางแล้วเค็มตื่มเด้อไว้ไปได้ซิมสมัครละพี่พ่อพอได้ ลงแกงได้ซิมพี่น้องหิวข้าวแห้ง เร็วพอจะดี
ฮะ เยอะจางน้อยหนึ่ง
จางนิดนึงตื้มปลาแดะหรือตื้มเกลือ
เริ่มได้เอาก็ได้
ของกินกระเพาะมันนะพี่น้องข้าวเทงมันนี่กะคือแกงเห็ด ตับไก่น้อยกับเห็ดเข็มเสื่อมเดี่ยวนะแกงเสื่อมเดี่ยวนี่กะปูปลา ปลานิ่นมาตะบานมาเด้อพ่อพี่น้องมากินข้าวเทงน้ำเดียวเด้อกินข้าวง่ายน้ำเดียวอยู่ทงไห้ทงหน้า อยู่ไห้อยู่หน้า โซนในปลาลุงนะ
ลุงมากินข้าวเดี๋ยวเลย
กินเห็ดได้จะดีได้
เฮ้ยแซ่บ
แซ่บ <laughs> แซ่บมาเด้อ
ก็ไปเอาอู้แก้อู้ไปแกงลูกไม้พวก
ที่เหลือ
อู้ ละกูไม้อะไรเลย เคยเดียวเลย มันสอน ก็ไม่เงี้ยวเลย
เยอะก่อน
อย่านอน
ก็ยังไง
นอนดิน เฮ้า กัน นอนบุญพอ เฮ็ดเพาะคนเอาพวกไม้ ไม้บลน เอากับคนคนหา คนหา เฮ็ดเพาะ เป็นเจือ
หาเห็ดเพาะอีก เด็กกินข้าวอยู่กัน
หาหา หาหาไปเห็นแล้ว มาเชื่อ
น้อยน้ำมันป่าปะหน่อย
คนมักป่า
ตัวนี้เลย คนมันป่า
ยันดาบคน แข่งอู้อยู่เชิง เชิงตรงไหนอะไรนะ อู้ก็นอนอยู่ให้วิ่งก็ไม่หรอกว่ะ
ก็คือบิซูบ่ปลามันก็
ไป
ชุดนี้บ่
บ่ปลาเย็น
มาเย็น นี่
เอากินน้ำยาแล้วก็สิได้อัน จำแม่นางแมกตะโอดก่อนพร้อมพี่น้องเอ้ย ซื้อกับเป็นโน่ คันมีเซอร์นี้ เนี่ยมันมีโน่นะ ไผ่ก็เป็นก้อพอดีนะ จนเยอะไหมพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไผ่มันแห้งพวกกันละเนาะ เดี๋ยวไปเฮ้อพอจะดีซิมก่อน เดี๋ยวพอจะดีซิมอยู่บ่ ยันพอจะดีพิกา
มาพี่เอามาพี่เอามาพี่เอามาพี่
ยันพอจะดีเมา ยันพอจะดีแพ้คืออึ่งเมื่อวานนี้นะ
เอามาพี่ เอามาพี่
ได้ไปห้องหมอห้องพยาบาลเลย หมู่กินแซ่บเพิ่นได้ไปห้องพยาบาลเลย
ค่อยซิมมีซิมตัวดำๆนี่มันมีแซ่บ ค่อยซิมตัวขาวๆนี่ ตัวดำมีช่วงคืนช่วงคืน
ไผ่แห้ง ทางน้องจะดีเพิ่นเมื่อบ้านพ่อพี่น้องเอ้ยเมื่อเอาน้ำ กินน้ำติน้ำไตแม่น้องจะดีนะคะกินอยู่ไห้อยู่เดินนะพ่อพี่น้องเอ้ยกินปกแซ่บ แซ่บ กับข้าวก็แซ่บ ตัวหัวน้องจะดีเพื่อนนะ น้องจะดีเพื่อนมาแต่บ้าน เอาพอพี่น้องคือกินข้าวกินน้ำยาพี่เลือกะสิได้ ขอตัวพักผ่อนจังน้อยกะสิได้ออกไป เฮาไปปุมันอีนะพ่อพี่น้องคือสำหรับคลิปวันนี้อีกะมีเพื่อหลายเนาะกะขอบมุกขอบใจหลายพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามและรับชมเนาะแม่น้องจะดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อที่สำคัญกับเบิ่งโฆษณาให้แม่น้องจะดีเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจเอ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะ คลิปหน้าไม่รู้นะพบพอเดี๋ยวไหมสบายดีบ๊ายบาย